สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในกลุ่มหมักหมมนะครับ
แล้วผมกุมมาหมงครับ เพื่อนลิงครับ เพื่อนลิง ฮะ เพื่อนลิงครับ เพื่อนลิง โล้น ลิง ลาบเลี้ยน สวัสดีครับ เอ้ยเอ้ย
เอาไม่ใช่โอ้โห
เรากุมมาหมงครับผม ผมนายเจตามรสุธรรมได้ที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ กลุ่มหมากหมงครับเด็กชายณัฐพัฒน์งานสว่างเลขที่ สิบสอง ครับ
แถมแถม
นายชลพัฒน์ตัวเลย เลขที่ สามสิบสี่ครับผม
สวัสดีครับผมนายณพองศรีนนท์ขาวครับเลขที่ สามสิบ ครับ
ลาบลาบ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูรินัทอุดมทิพย์เลขที่สิบห้า
เราเราก็ไปดูเอ่อดูอะไรวะ
ดูการแนะนำโครงงานของเรา
เออเราไปดู
แล้วแล้วแล้วเราอ่ะแล้วเราชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อครับผมผมนายพีรพัฒน์พิบุญมาครับผมเลขที่เจ็ดครับ เราก็ไปดูการนำเสนออะไรนะ
โครงงานของกลุ่ม
เออ
ของลาบเรียนรู้ครับเรียนรู้ครับบ๊ายบายครับ
เรามาทำความรู้จักกับ fermentation ก่อนครับ fermentation หรือการหมัก เป็นการนำชีวมวลมาหมักด้วยแบคทีเรียสภาวะไร้อากาศ ชีวมวลจะถูกย่อยสลายและแตกตัวจนเกิดแก๊สชีวภาพที่มีองค์ประกอบของแก๊สมีเทนและคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สมีเทนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้หลายอย่างใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำไฟฟ้า การทำแก๊สหุงต้ม
หลักการการเปลี่ยนชีวมวลให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ คือเราจะต้องแปรรูปชีวมวลโดยโดยใช้การหมักหรือการเผาไหม้จากนั้นเราก็จะแปลงสภาพให้กลายเป็นไฟฟ้ามาใช้กันครับ
เราจะใช้หลักการ fermentation หรือก็คือการหมักนะครับ โดยเราจะนำสิ่งปฏิกูลมาหมักกันเพื่อให้ได้แก๊สและนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าใช้ในโรงเรียนนะครับ ส่วนสถานที่ก็ใช้บริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนงบประมาณก็ตามนี้เลยนะครับ
ประโยชน์ก็คือสามารถผลิตไฟฟ้าและแก๊สหุงต้มเพื่อนำมาใช้ภายในโรงเรียนได้ครับ
อันนี้เริ่มอันนี้เริ่มแล้วเหรอโอเคมามามาก็ผมจะพูดถึงเรื่องของอ่าหลักการทำงานแล้วก็อุปกรณ์คร่าวๆนะครับผมพูดถึงอุปกรณ์ก่อนเนาะอุปกรณ์คร่าวๆนะก็จะมีอ่าเครื่องสูบน้ำอยู่สองเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องสูบน้ำพญานาคนั่นเองครับแบบใหญ่ๆเลยนะเบิ่มๆนะเบิ่มๆแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็จะเป็นอ่าทั้งของถังหมักแก๊สครับผมชีวภาพ อย่างที่สามก็เป็นบ่อเก็บแก๊สชีวภาพครับผม อย่างที่สี่ก็คือเป็นอ่าเครื่องรับแก๊สมีเทนหรือว่าเป็นเครื่องดูดจากอ่าบ่อเก็บนั่นเองครับมีอยู่กันสองเครื่องนั่นเองครับเครื่องแรกเนี่ยจะทำทำการดูดออกมาแล้วก็อ่าทำเป็นแก๊สหุงต้มครับผมส่วนเครื่องที่สองเนี่ยดูดออกมาแล้วก็เอาไปเข้าทางฝั่งของเครื่องอ่ารับแก๊สมีเทนที่เป็นแบบไฟฟ้านะครับที่เรานั้นจะทำการผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าออกมาใช้เพื่อส่งต่อในอาคารต่างๆนะครับผม ส่วนหลักการและกระบวนการนะครับ ก็คือไปทำการดูดอ่าเอาของเสียหรือว่าพวกแบบว่าเศษจากที่เป็นอ่าเศษแบบว่าน้ำยาล้างจานหรือว่าอุจจาระหรือว่าบ่อทองคำบ่อขี้ของจากคำเนี่ยครับส่วนหนึ่งนะครับผมของโรงเรียนนำมารวมกันในอ่าอ่าบ่อหมักแก๊สชีวภาพเลยครับ แล้วก็ส่งต่อเข้ามาในที่อ่าบ่อเก็บแก๊สชีวภาพ แล้วก็เข้าเครื่อง ของไอเครื่องรับแก๊สมีเทนนั่นเองครับสองเครื่อง แล้วสองเครื่องนั้นเนี่ยก็จะทำการผลิตกระบวนการต่างๆครับจนได้เป็นแก๊สมีเทนออกมา ซึ่งเครื่องแรกเนี่ยจะทำการทำออกมาได้เป็นแก๊สหุงต้ม ส่งไปยังที่ต่างๆ ในอาคารที่สำหรับพ่อครัวแม่ครัวที่ต้องใช้แก๊สนะครับ ส่วนเครื่องที่สองนะครับจะผลิตออกมาและก็ส่งต่อเข้ามอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อที่จะผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าส่งเข้าอาคารบุรีรัตน์หรือว่าโรงอาหารนั่นเองครับผม
เลิกได้เลิกนะไอการที่เดินไปหลังชาวบ้านแล้วพูดว่า coming soon อะไรแบบเนี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมคิวเลน นายจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะ นี่คิวเลนเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่จงก็เป็นไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งหมดระวังแมวเขียวแมวเขียวก็ coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชี้แล้วโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีฬา
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
วี อาร์ วี อาร์ อะไรนะ